สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา มื้อนี้ลุงอ้วนบ้านนากับพันไปไสมาไสแล้วครับ อยู่ที่ละบ้านพี่น้องทางบ้านดงบังนี่แหละครับ ดงบัง ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย มาเยี่ยมยามคอกควายพ่อใหญ่ตุ ฟาร์มควายเพิ่น แต่ควายตัวใหญ่งามพี่น้อง ลุงอ้วนจะมาเปิดราคาอยู่ในคอกกะคักได้มื้อนี้ ควายพ่อใหญ่ตุเพิ่นน่ะ เพิ่นยืนอยู่ทั้งยายทั้งตา ยายครับ สวัสดีครับ นี่นะเจ้าของควายเพิ่นยืนอยู่นี่ <laughs> ถามเพิ่นว่าจะเปิดราคาหน้าคอกอยู่พี่น้อง บักเถิกเพิ่นลูกชายเพิ่นเนี่ย เพิ่นนอนอยู่เนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วแม่นี่
3 ปี
3 ปีเนี่ย ควาย 3 ปีครับ ตัวบักใหญ่เลยนี่ เปิดราคาไว้ ให้พี่น้องผู้สนใจไปเฮ็ดพ่อคุ้มฝูงครับ พ่อใหญ่ตุเปิดราคาไว้หลายปานใดเนี่ย ราคาพันนี่
ก็สิบ่มีหลายปานใดติ
เออ นานแล้วว่า โอ้ น่าสนเด้พี่น้อง <laughs> แล้วว่าบ่มีสิหลายปานใดติ แล้วว่า ราคาเกษตรกรเหมือนสองตายายเพิ่นเด้อเพิ่น <laughs> ให้ยายเป็นผู้ฮ้องเนาะ ฮ้องราคาพันเท่าใดแม่ ประมาณเท่าใด
ประมาณ 30,000 ละ
เนี่ย น่าสนนี่พี่น้องเอ้ย ราคา 30,000 ว่าซั่นแล้วว่า ราคาพันซื้อนี่ เดี๋ยวมาหาเรา เราสิลดให้อยู่ดอก เนี่ย
มีการลดกัน
ครับ เงินคำกำแก้วเนาะ ไปฮอดไปถึงก็สิลดให้อยู่ดอกว่าซั่น นอนนี่นี่ราคา 30,000 ฮ้องผ่านไว้พี่น้องเอ้ย ควายมันแน่นคอกสองเฒ่าเลี้ยงบ่ไหวสิปล่อยออกซื้อดอก แต่ตัวหนึ่งไงตัวแม่ไหม ตัวคู่กันไหม นี่บ่ตัวแม่ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวคู่บักเถิกบางหันน่ะ
เออ คู่
โอ้ เพิ่นสูงตัวละเนาะ
สูงใหญ่อยู่แม่นี่
พวกน่ะ โอ้ ขาเพิ่นสูงสิบ่ 104 บ่เพิ่นนี่
โอ้ย สิบ่
พุ่นเนาะ
ถึงอยู่อ่ะ
ถึงอยู่นี่เนาะ
ถึงอยู่ดอก ถึง ถึง
ตัวนี้ก็สิเปิดราคาซั่นบ่
ยัง
ว่า โอ้ บ่ถึงคู่เพิ่น เออ เกิดพร้อมกันกับบักเถิกตัวบางหัน
เออ
โอ้ ควายแม่ตัวใหญ่สูงๆนี่พี่น้อง ควายบ้านๆก็ได้ แม่นี่ถ้ามันเราปล่อยให้นี่ห้วย 140 เหลือนี่ ความสูง มึงขาเพิ่นเด้อเพิ่น ว่าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ โอ้ งัวควาย
เพิ่นมาสองเทื่อแล้ว ฮะ สิมาผ่าผสมให้
เพิ่นขึ้นแล้วบ่
ยัง ลูกยังกินนมอยู่
พี่น้องทางดงบังเด้อพี่น้องเอ้ย พิกัดอยู่ดงบังเหนือมื้อนี้ มาตามติดชีวิตผู้เฒ่าเลี้ยงควาย
มันน้อยเด้บักนี้
เพิ่นยืนขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ นี่ละ ยืนสูง ตัวน่ะเพิ่นตั้งกินแน่ทางดังปืดได้เลยเพิ่น
มันเป็นอีเพื่อแม่นี่
นี่ก็สูงเติบอยู่นี่เป็นต้นลำพวงอะไร
ครับ
ผมยาวก็ได้ว่าแม่นบ่
ครับ
ตาที่ทรงแดงๆมัน
มันเจ็บตา โอ้ สูง เบิดเทอเลอ ตาแต้ม แก้มจ้ำ ว่านะ เอิกอ่อง ข้ออ่อง นี่แหละครับ พญตุเราเปิดราคา บักเถิก 30,000 บาทพี่น้องราคาผ่านมาเบิ่งเอาเด้อ ผู้มีทุนมีห้อนเอาไปเป็นพอคุ้มฝูง ว่าเป็นตัวน้อยๆดิ140บวก เบิ่งแล้ว เพราะว่าลุงอ้วนไปยืนเทียบเบิ่งแล้วหันลุงอ้วน160กว่า เป็นประมาณ140บวกอยู่ดอกเบิ่งแล้ว ขนาดว่าได้เต็มเบาได้หัวก็อายุ3 ปีที่เฮตุแม่นบ่
ปีไปแล้ว
นี่ครับ3 ปีไปปลายนี่ละตัวนี้ นี่ละ เปล่าเด้อด่วนเด้อเราขายออกได้พอค้ามาเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่ว่าซั่น ช่วงพอค้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันจะขายบ่ทันได้เปิด มื้อนี้ลุงอ้วนมาพอจังหวะพอดีแล้วว่าเปิดอยู่ว่าซั่นบักเถิกว่าซั่น หลังจากลุงอ้วนลงคลิปไปนี่ ท่านกับท่านเด้อนี่เนาะใหญ่ตูเนาะ
ติดทำนอง
<laughs> กล้วยราคานี่30,000เว้ยห้องราคาพันซื้อเนาะไก่ตกอยู่นั้นสอง กลัวๆได้ละมาต่อเอารถ บ่ได้รับส่งเด้อราคาไหนเราว่ามาเอารถมาใส่เอาเด้อ <laughs> สิราคาส่งบ่ส่ง <laughs> โอ้สิปล่อยลงใส่ละจังหน่อยนี่ต้องถามดีบ่
นี่ละ
ไปยืนรัดมันหวยมันหวังเนี่ยติ
เออฟังนั่นเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเขาแล้วเลย
ฮะ โอ้เกี่ยวแล้วสนุกเลี้ยงตัวนี้
เออปล่อยเลย
น้ำก็มีกิน
น้ำก็อยู่นี่
โอ้ มื้อนี้ถือว่าลุงอ้วนมาเปิดราคาสองคอกสองฟาร์มพี่น้องมื้อนี้ ทางบ้านดงบังเหนือเฮาหมู่3เพื่อเกษตรกรหรือพี่น้องผู้ต้องการจะได้ ควายไปเลี้ยงครับหรือเป็นพอคุ้มฝูง มื้อนี้เปิดราคาให้แล้ว เนี่ยเพิ่นยืนอยู่นี่มันเป็นตะหูอยู่ มึงขาเพิ่นเล็บเพิ่นพี่น้องเอ้ย เล็บงามขางาม
บ่เบี่ยงดอก
ครับ140บวกนี่บ่อยู่ เพิ่นนี่เพิ่นคือใส่เสียกใหญ่กว่าหมู่ใหญ่ตุ ฮะ
มันก็บ่เบี่ยงดอกตั้งใจ
โอ้ไม่มี <laughs> มัดเสียกแต่อย่าหัวเสียกไงก็มูเพิ่นพิเศษก็มูบ่หรือจังไดสนุก แต่ว่าแม่นี่ก็ใหญ่เลิกเนาะค่อยเนาะ
ในดีอยู่แม่เลยก็ได้ แม่ก็จะปล่อย
ใหญ่อ่างเลิกว่ะ เป็นตะเลี่ยงค่อยไปแต่ให้ลูกดีลูกเพิ่นจักตัวแล้วนี่
เพราะกันนี่เลย
วันนี้บ่ลูกเพิ่นก็ได้ลูกชายเพิ่น โอ้นี่ครับ
ใส่บุตัวน้อยอยู่ตัว
ลูกไส้แม่นี่แหละนี่เนี่ยเพิ่นให้ลูกงามนี่ดิพี่ลูกไส้เพิ่น โอ้ผู้มีทุนมีห้อนพ่อเก็บพ่อกำไปไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ตัวนอกสาวมันก็ได้
นี่แม่เพิ่นยืน อ่างใหญ่ๆนี่ นี่ลูกไส้เพิ่น พอพญตุเราสิขายออกก็ย้อนหยัง ย้อนว่ากล้วยคอกเดียวกันนี่นะครับมันเทียมมันหลักผสมกันว่าท่าน
เอาแท้ๆนะ
เอ้ยแม่ผสมลูกลูกผสมแม่นี่จังน้อยนี่ เพิ่นก็เลยสิปล่อยออกก้อนนี่ครับแต่มันเราก็เสียดายอยู่ดอก มันตัวใหญ่ สูง ไปแต่ไปเฮ็ดพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้อยู่ ยาว ใหญ่140บวก วันห้วยเรา ห้วยไก่ถ้ำไก่น้องพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ หนังเกี่ยงซอไซดี จะน้อยก็สิปล่อยแล้วใครแต่ลุงอ้วนมาท่านพอดีว่าท่านได้ปล่อยพี่น้อง
ถ้าขึ้นเนื้อถ้าขึ้นเนื้อเขา
ว้ายกันหนึ่งเราก็ขึ้นเมื่อ ก็มาหดหัวหดสวนมาเบิ่งควายเราพอดีผู้ลุงอ้วนพ่อดีลงมาพ่อพอดี ก็เลยถือโอกาส ลงคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิเปิดราคาไปในตัวพร้อม เดี๋ยวลุงอ้วนสิเอาเบอร์โทรเราลงไปให้เด้อพี่น้องไงผู้สนใจกันโทรมา ถามเอา น่าสนอยู่กล้วยเถิกตัวนี้ ราคากับพ่อฟังพี่น้อง เอาเบิ่งมาแย่งเอามาส้มเอา ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อเป็นการเปิดได้คลิป เปิดราคาใน คลิปนี้พี่น้อง หนาคอกพญตุบ้านดงบังให้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนก็ได้ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ เฮตุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายเด้อให้ข้อมูล ในการทำคลิปเปิดราคามื้อนี้พ่อเฮตุเอ้ย